สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเข้าครัวสิบทิศกับคุณรินคำลั่นลาอีกคือเก่า เมนูมื้อนี้ลาบเป็ด แต่ว่าแบบง่ายๆ บ่ได้ใช้เป็ดโตดอก ครัวเฮา มันเฮ็ดยาก ก็เลยซื้อเป็ดถุงมา แล้วก็เครื่องในเฮาสิเป็นเครื่องในไก่แทน เดี๋ยวจั่งไปค่อยติดตามชมเด้อค่ะเด้อ นี่คือส่วนที่เป็ดที่เฮาแยกไว้เรียบร้อยเลย คือส่วนหนังนี่เฮาสิทอด ส่วนนั่นเนื้อนี่เฮาสิลวก ส่วนทอดนี่ก็สิมีใบม่อน บักพริก ใบมะกรูด โอ้ย แบบหลาย หนังเป็ดเฮาก็ทอดแล้วเรียบร้อย ตักออก ใส่ตะแกรงไว้ แล้วก็ทางครัวเฮาสิใส่กระเทียมไปนำกันกับหนังเป็ดเลย มันจั่งบ่ได้แยกส่วน เวลาซงแล้วเฮาก็ซงใส่กันไปเลย นี่เรียบร้อย คือส่วนของหนังเป็ดเฮาสิโรยหน้าเทิง นี่ใบม่อน ใบมะกรูด บักพริกที่เฮาทอดแล้ว ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว โรยลงไปเพิ่มความนัว ได้แล้ว นี่ เป็นผักกับแกล้มไปได้ชั้นยอดเลย นี่ละ การสิบ่ให้เป็ดคาวนี่ เฮาก็สิลวก ลวกพอน้ำตึงๆ นี่ล่ะ เฮาก็สิตักใส่หม้อต่างหากบัดนี้ ตักใส่หม้อแยกต่างหาก เพราะว่าน้ำคาวมันสิอยู่คงส่วนนี้ มันสิเฮ็ดให้ ส่วนนี้มันสิเฮ็ดให้เป็ดคาว คันเฮาตักออกมันก็สิบ่คาว คือเป็ดที่เฮาทาออกแล้ว เฮาก็เติมน้ำบัดนี้ เติมน้ำต้มใหม่ เติมน้ำต้มใหม่ให้มันสุก เฮาจั่งมาใส่น้ำปรุงรสเฮาอีกรอบหนึ่งบัดนี้ เป็ดเฮาก็ต้มสุกเรียบร้อยแล้วบัดนี้ บ่ได้ยากเด้บัด บ่ได้ปรุงยาก เฮาก็ถอกน้ำปรุงรสสามรสเฮาลงไป น้ำประจำครัวเฮา น้ำนี่มันสิเป็นสามรส เปรี้ยว ส้ม เค็ม นี่เรียบร้อยบัดนี้ แล้วก็นี่ก็สิมีเครื่องโรย เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ส่วนของลาบเป็ดเฮา เป็ดก็สิใส่เครื่องพร้อมเรียบร้อย ใส่น้ำปรุงรสแล้ว อันดับแรกใส่บักพริกเลยบัดนี้ พริก ข้าวคั่ว ใส่บักนาวค่ะ ที่เหลือมันสิสักหน่อย อ้าว ใส่บักนาว มันสิออกส้มๆ สักหน่วยหนึ่งก็พอ คนเบิ่งซะก่อนบัดนี้ คันบ่นัวเฮาก็จั่งเพิ่มน้ำปลา ช้อนเฮา จางอยู่ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยหนึ่ง น่าสิพอดีแล้ว ใส่ผักลงไปเลยบาดนี้ โอ้ ปัง ปัง ปังกะถ้ากินลาบเป็ดได้นี่ปัง <laughs> อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ลาบเป็ดเรา ง่ายๆ เรียบร้อย ส่วนนี้เฮาก็โรยบาดนี้ โรยเลย กระเทียม แปะข้าง ใบม่อน ใบมะกรูด มะพริก เรียบร้อยแล้ว ลาบเป็ดเฮา เอาแม่ม เอาไปกินบัดนี้ <laughs> อ่ะ เรียบร้อย ไป จักแซ่บบ่แซ่บ เบิ่งผลงานเด้อนี่ เบิดแอดแซด โอ้ เอาจนคำสุดท้าย